ใจ้กล้องหลัง
นี่นะ แม่นละ แต่ฝั่งนี้เรียบนี่ ฝั่งปุ้นมาเรียบ
เนาะ แต่ไปส่งอยู่ไหน
อันนี้เปิ้นคิดเป๋นชุดดอกไม้ อันนี้ฝั่งนี้เรียบนี่ ฝั่งปุ้นมาเรียบเป๋นหยัง
ไหนมาเรียบ
ฮะ ฝั่งปุ้นมันเป๋นน้ำกั๋น บ่ใจ้จื้อ รู้สึก
เปิ้นแกะมาหื้อจัดงามมา ของเรานี่เขาปิ้นมาคนเดียว อ๋อ เปิ้นเอามาหื้อจัดงามมาเจ้าของเปิ้นนะ เขาเบา
อ๋อ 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 บ่ใจ้ ต๋อนตี้ไปเยียะนั่นบอกเปิ้น 70
74 75 กุมภา แล้วก็ผมเนี่ยบอกเลย เอา 75
อยู่เนี่ยโฮมดีละ
ครับ รอตุ๊เจ้า
จะเดินยังกระจายแบบเดินแล้ว
ไปเดินเยียะยา
จะไปเราเดินกะ
บ่ใจ้ เปิดเดินกาว่า ยายขานจะเดินเยียะยา เดิน
ยายขานมาเดินนะ ยายขานเข้าบ้านนะ ขึ้นไปนั่งกันได้ให้
เออ นั่นน่ะ
เนินหนีเลย
แต่ว่าหากระทกอะ ฮะ ต๋อนเอาลงอะ
เออ
ซ้ำตุหลีเอามายื่นหน้าคนแรกอะ เฮ้ย เฮ้ย กระทก
อดมาได้เหมือนกัน
เออ ได้ฮะ ก็ว่าอดได้
เหมือนกันนะ แต่ว่าฮะ
มันเปิดสวัสดีมา
ปีเตอร์ เอากุญแจให้พี่นุ๊ก
สามเณรก็มีนะ อันนี้เอฟซีใหม่
เอาน้องตาแล้ว
รถใครก็ได้
ปี้นุกยืมรถใครก็ได้ น้องเอาหื้อตา
ทำกันมันไม่แน่น้อง
อ๋อ เปิ้นรอตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้ามาแล้วนะ
บ่ รอตุ๊เจ้ามาแล้ว บ่ต้องไปน้อง ลูก ลูก มาเลย เอามาไปบังติดไป
บ่ทบ บ่ทบนี่ว่ะ ตุ๊เจ้าถาม บ่ทบนี่ว่ะ น้องไปห้องปี้ไป
เอาเตรียมกั๋นหมดแล้วก้า
ที่ไหน ปุ้นกะ เอาอยู่ฝั่งปุ้นกะฮ้อน มันฮ้อนนะฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันฮ้อนนะ
ปี้อยู่ไลน์ล่ะ
เออ ปี้อยู่ไลน์เว้ย มันก็ไปหลวงเว้ย ปี้ไปอยู่หน้าดีกว่าเด้อ
เอาใส่ตัวเองก่อนก็ได้นี่นะ มันมีใครต้อง แล้วก็ไปอุ่นใกล้ๆ
โอ้
เจ้าเอาที่ไหน ฮะ เอามาที่ไหนกัน อ๋อ ที่เก้าเลยนะ
ทั้งเขาทั้งคอ น้องว่าไปก่อน
ไม่กั้นใส่ไฟ